สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผม สีขาวแดงดำนะครับ สภาพสวยเลยคันนี้ ชุดสีสวยเลยนะครับ ริ้วรอยนี่น้อยน้อยมากนะฮะ ใหม่ๆเลย ยางหน้าหลังดอกเหลือๆนะครับ สวยๆเลยตามโดยรวมตามการใช้งานนะฮะ เครื่องยนต์ดีนะครับ เดิมๆนะฮะ ท่อเดิม ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นเก้าพัน โลนะครับผม เครื่องยนต์ดีนะฮะ ไม่มีดังไม่มีควันใดๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ สวยด้วย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะ เงินสดอยู่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ